นายหายไปไหนเนี่ย ป่านนี้ทำไมยังไม่กลับมาอีก
ไหนว่าจะนอนแล้วไง อย่าบอกนะ ว่าพอฉันยังไม่กลับบ้าน เธอก็นอนไม่หลับอ่ะ
ให้มันน้อยๆหน่อย ฉันหิวน้ำอยากก็เลยมาหาน้ำกิน
นี่
ปล่อย
ฉันไปคุยกับเสี่ยนนท์มา เกี่ยวกับการตายของย่า
เสี่ยนนท์ว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าจะช่วยฉันสืบ ถ้าเสี่ยนนท์ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการตายของย่า แต่ถ้าเสี่ยนนท์อยู่เบื้องหลังของเรื่องทั้งหมด ก็เท่ากับว่าฉันไปแหวกหญ้าให้งูตื่น เราสองคนต้องระวังตัวให้มาก
ไม่ต้องห่วง ฉันมีปืน
เธอไม่ได้มีปืนแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นเธอห้ามไปไหนมาไหนคนเดียวเด็ดขาด
ฉันจะระวัง นายเองก็ระวังตัวด้วยนะ
ฉันรู้ อ๋อ งั้นฉันไปอาบน้ำนอนแล้วนะ
จะไปไหนอะ
ฮะ
ห้องนอนนายอยู่ทางนู้น
อ๋อ เออ ใช่ เออ
ไปนอนดีกว่า
กรกับมะนาวชักจะยังไงยังไงนะยาย จะปล่อยไปแบบนี้เหรอ
ก็บอกแล้วไง ว่าปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แต่ดูจากสายตาของกรกับมะนาวแล้ว ห้ามก็คงไม่ยาก
กรจะชอบมะนาวจริงเหรอยาย
มนุษย์เราเนี่ยนะ หลอกอะไรมันก็หลอกได้ แต่สายตาเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้
ตั้งแต่เกิดมาได้พบกับเธอ ฉันนั้นคิดเสมอเป็นเวรเป็นกรรมที่ฉันได้เจอ เธอเข้ามายียวนช็อต feel ตลอด ปั่นให้ใจต้องปวนทุกครั้ง